รัฐบาลไทยในอดีต เคยประกาศกร้าวถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตย และรักษาแผ่นดินไทยอย่างเด็ดขาด แต่เมื่อเรื่องราวของกองกำลังว้าแดง ถูกหยิบยกขึ้นมาสู่สายตาสาธารณะ ความเชื่อมั่นนั้นกลับถูกท้าทาย ผู้นำระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างแพทองธารชินวัตร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต่างแสดงท่าทีที่หลายคนมองว่า ระมัดระวังเกินควร หรือบางครั้งถึงขั้นเกรงใจต่อกลุ่มว้าแดง เมื่อความเคลื่อนไหวของว้าแดง เริ่มเป็นที่รับรู้ ประชาชนหลายคนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่า เบื้องหลังความสัมพันธ์นี้คืออะไร การเผชิญหน้าระหว่างรัฐบาลไทย และกองกำลังว้าแดง ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่ลึกซึ้งกว่าที่ใครจะคาดคิด มีเสียงกระซิบจากวงในว่า ความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือ อาจเกี่ยวโยงกับผลประโยชน์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ หรือการต่อรองลับในด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ หากเป็นเช่นนั้นจริง ก็หมายความว่า อธิปไตยของชาติ อาจถูกแลกกับสิ่งที่ประชาชนไม่มีโอกาสได้รับรู้ สถานการณ์ยิ่งทวีความร้อนแรง เมื่อสำนักข่าวชายขอบรายงานว่า กองกำลังว้าแดง ได้นำโดรน2ลำ บินข้ามมายังฝั่งไทย เพื่อทำการลาดตระเวนและที่สำคัญ พื้นที่ดังกล่าวคือดินแดนของประเทศไทยโดยสมบูรณ์ การกระทำครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการล่วงละเมิดอธิปไตย แต่ยังถือเป็นการส่งสัญญาณที่อาจถูกตีความได้หลากหลาย วันที่ 29 ธันวาคม ปี 2567 แหล่งข่าวด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยพม่า รายงานถึงการรุกล้ำของกองกำลังทหารว้าแดง เข้าสู่พื้นที่บริเวณหนองหลวง ในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอปายและอำเภอปางมะผ้า ที่ทหารว้าแดง เลือกใช้ตั้งฐานปฏิบัติการ หลังจากกองทหารพรานของไทย ถอนกำลังไปเมื่อกว่า 20 ปีก่อน หนองหลวงซึ่งเคยเป็นจุดเลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านทั้งสองฝั่งพรมแดน กลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ตั้งแต่ปี 2540 เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อกองกำลังชาติพันธุ์บุกทลายโรงงานยาเสพติดในพื้นที่ นับแต่นั้นมาชาวบ้านต่างหวาดกลัวจนไม่กล้าข้ามแม่น้ำลาง แม่น้ำสายสำคัญที่ไหลจากยอดดอยเข้าสู่แผ่นดินไทย แหล่งข่าวยืนยันว่าทหารกองกำลังว้าแดงได้รุกคืบลงจากสันเขายอดดอยเรื่อยๆ จนกระทั่งยึดฐานปฏิบัติการเก่าของทหารพรานในพื้นที่ริมหนองหลวง และออกคำสั่งห้ามชาวบ้านข้ามแม่น้ำลาง การกระทำนี้ไม่เพียงแค่สร้างความหวาดกลัว แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการท้าทายอำนาจอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน รายงานระบุว่าผู้บริหารหน่วยงานด้านความมั่นคง ได้ตำหนิฝ่ายตำรวจในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าที่ปล่อยให้ข่าวการตั้งฐานของทหารว้าแดงเผยแพร่สู่สาธารณะ สร้างคำถามใหญ่ที่ยังไร้คำตอบว่าทางการไทยต้องการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพื่ออะไร ข้อสงสัยนี้สะท้อนถึงความคลุมเครือในกระบวนการจัดการปัญหาของรัฐบาล ขณะที่กูรูสายทหารและความมั่นคงที่เคยลงพื้นที่ด้วยตัวเองชี้ว่าการล่วงล้ำพื้นที่หนองหลวงเป็นประเด็นที่รัฐบาลไทยไม่ควรมองข้ามและควรใช้กำลังทหารผลักดันกองกำลังว้าแดงออกจากพื้นที่อธิปไตยของไทยในทันที เพราะอาจส่งผลกระทบระยะยาวหากรัฐบาลไม่ดำเนินการอย่างเด็ดขาด การปล่อยให้กองกำลังว้าแดงตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่ชายแดนอาจกลายเป็นปัญหาที่รุนแรงขึ้นในอนาคต และเมื่ออยู่นานวันเข้ากองกำลังว้าแดงอาจอ้างได้ว่าไม่มีใครคัดค้าน แหล่งข่าวจากสำนักข่าวชายขอบเปิดเผยข้อมูลที่ชวนให้ตกตะลึงที่บริเวณหนองหลวง ซึ่งนับตั้งแต่กองกำลังทหารพรานของไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่เมื่อหลายปีก่อน กองกำลังว้าแดงได้ค่อยๆรุกคืบเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ที่น่ากังวลคือในบริเวณนี้กลับไม่มีหน่วยงานความมั่นคงของไทยเข้าไปตั้งฐานปฏิบัติการแม้แต่หน่วยเดียว เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ซึ่งเป็นพื้นที่ปกครองโดยตรง ก็ถูกจำกัดการเข้าไปตรวจสอบ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวถูกจัดให้เป็นเขตเปราะบางที่ต้องได้รับอนุญาตจากทหารก่อน แหล่งข่าวยืนยันว่าในปัจจุบันกองกำลังว้าแดงได้ใช้โดรนลาดตระเวน2ลำอย่างต่อเนื่องในพื้นที่หนองหลวง ซึ่งนอกจากการรักษาความปลอดภัยของตนเองแล้ว ยังมีรายงานว่าโดรนเหล่านี้ถูกนำไปใช้สอดแนมฐานทหารไทยที่ดอยลิกิอีกด้วย ย้อนกลับไปในปี 2540 หนองหลวง กลายเป็นเวทีปฏิบัติการลับของรัฐบาลไทย ที่แทบไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ มีการบุกทลายโรงงานผลิตยาเสพติดถึง 3 ครั้งในปีนั้น การบุกครั้งแรกเกิดจากสายข่าวรายงานว่า มีกองกำลังชนกลุ่มน้อย ตั้งโรงงานผลิตยาเสพติดบริเวณหนองหลวง การปฏิบัติการในครั้งนั้น ประสบความสำเร็จในการทำลายโรงงาน แต่การควบคุมพื้นที่กลับล้มเหลว และเมื่อเวลาผ่านไป กองกำลังว้าก็เริ่มกลับเข้ามายึดครองพื้นที่อีกครั้ง ในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลไทย นำโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้ประกาศอย่างหนักแน่น ที่เน้นย้ำว่าการต่อสู้กับยาเสพติด เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของรัฐบาล แต่สิ่งที่สร้างความสงสัยให้กับประชาชนคือ เหตุใดเมื่อเผชิญหน้ากับกองกำลังว้าแดง รัฐบาลกลับเลือกที่จะปิดเงียบ ทั้งที่มีรายงานชัดเจนว่า ว้าแดง คือหนึ่งในผู้ผลิตยาเสพติดรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาค แม้แต่แหล่งข่าวในพื้นที่ ยังตั้งคำถามว่า เหตุใดรัฐบาล จึงเลือกมองข้ามพฤติกรรมของกองกำลังนี้ การที่รัฐบาลไทยยังไม่มีการดำเนินการที่ชัดเจน ต่อกองกำลังว้าแดง นำไปสู่ข้อสงสัยที่ยากจะมองข้าม มีผลประโยชน์หรือข้อตกลงลับ ระหว่างรัฐบาลไทย และกองกำลังว้าหรือไม่ โดยแหล่งข่าวชายขอบระบุว่า มีกองกำลังชนกลุ่มน้อย ตั้งโรงงานผลิตยาเสพติด ในพื้นที่หนองหลวง ทางการไทยจึงดำเนินการสำรวจทางอากาศ โดยเฮลิคอปเตอร์ พร้อมบันทึกพิกัดที่แน่นอน จากนั้นได้ส่งเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าพื้นที่ป่าลึกไปตรวจค้น ทำให้พบกระท่อม4หลัง ซึ่งถูกใช้เป็นฐานการผลิตยาเสพติด ภายในมีสารเคมีน้ำยา และอุปกรณ์สำหรับผลิตยาเสพติดจำนวนมาก แต่ปราศจากเงาของผู้กระทำผิด ทุกคนหลบหนีไป ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง คำถามสำคัญคือ เหตุใดกองกำลังชนกลุ่มน้อย ถึงหลบหนีได้ทันเวลา ความสงสัยถูกชี้ไปที่ไส้ศึก บุคคลลึกลับ ที่อาจส่งข่าวให้ฝ่ายตรงข้ามทราบก่อนการปฏิบัติการจะเริ่มขึ้น ซึ่งมันน่าจะมีคนที่แอบไปกระซิบบอกอย่างแน่นอน และคนคนนั้นอาจอยู่ในฝ่ายของเราด้วยซ้ำ แล้วคนนั้นเป็นใคร ซึ่งมีความน่าสงสัยเป็นอย่างมาก หลังปฏิบัติการครั้งแรกไม่นาน ก็มีรายงานอีกครั้งว่า กองกำลังชนกลุ่มน้อย กลับมาตั้งฐานการผลิตยาเสพติดในพื้นที่เดิม เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 30 นาย จึงเข้าปฏิบัติการครั้งที่2 แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การบุกยึดแบบไร้การตอบโต้ เพราะทันทีที่เข้าไปถึงพื้นที่ ได้เกิดการปะทะกับกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ เสียงปืนดังสนั่นกลางป่าทึบเป็นเวลานาน ผลลัพธ์คือ ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต1ราย ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่า ผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนฮ่อหรือกองกำลังว้าแดง แต่ปริศนายังไม่จบลงเพียงแค่นั้น เจ้าหน้าที่นำศพของผู้เสียชีวิตออกมาจากพื้นที่ปะทะ แต่เนื่องจากระยะทางที่ไกล และสภาพพื้นที่ที่ยากลำบาก พวกเขาจึงจำเป็นต้องฝังศพไว้ชั่วคราว บริเวณใกล้ดอยผักกูด พร้อมกับวางแผน จะกลับมานำศพไปตรวจพิสูจน์ เมื่อเจ้าหน้าที่กลับมายังจุดที่ฝังศพในวันถัดไป กลับพบว่าศพนั้นหายไปแล้ว จากข้อมูลที่ได้รับ ศพของผู้เสียชีวิต ถูกนำกลับไปโดยกองกำลังชนกลุ่มน้อย และมีการจัดพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อปิดบังตัวตนของผู้เสียชีวิต เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความคล่องแคล่ว และความเชี่ยวชาญในเส้นทางป่าของกองกำลังเหล่านี้ ซึ่งเหนือกว่าความสามารถของเจ้าหน้าที่ไทยที่ไม่คุ้นชินกับพื้นที่ เหตุการณ์ครั้งนี้ ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของกองกำลังชนกลุ่มน้อย ในพื้นที่ป่าชายแดน หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขามีความได้เปรียบคือ การรู้จักเส้นทางและภูมิประเทศเป็นอย่างดี ความสามารถในการเคลื่อนที่รวดเร็ว และหลบหนีอย่างไร้ร่องรอย สร้างความท้าทายอย่างยิ่ง ต่อการดำเนินงานของทางการไทย ในปีพุทธศักราช 2540 การเปิดปฏิบัติการครั้งที่ 3 ได้เกิดขึ้น การสนธิกำลังระหว่างตำรวจภูธรปางมะผ้า และตำรวจตระเวนชายแดน ถูกดำเนินการอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความกดดัน จากการเพิ่มขึ้นของยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน เมื่อเจ้าหน้าที่ไทยเคลื่อนตัวไปถึงห้วยน้ำลาง เส้นแบ่งธรรมชาติที่เงียบสงบในอดีต กลับดังกึกก้องด้วยเสียงปืน การซุ่มโจมตีจากฝ่ายตรงข้าม ที่มีอาวุธเหนือกว่า ทำให้การปะทะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นบททดสอบที่เจ็บปวด ตำรวจไทยเสียชีวิต 3 นาย ท่ามกลางความไม่เท่าเทียม ในอาวุธและการวางแผนของฝ่ายตรงข้าม เสียงปืนที่ยืดเยื้อในป่าลึก ไม่เพียงแต่สั่นคลอนขวัญกำลังใจ แต่ยังบังคับให้ผู้บังคับบัญชา ต้องตัดสินใจถอนกำลังอย่างเร่งด่วน การยุติปฏิบัติการในครั้งนั้น กลายเป็นจุดสิ้นสุดของความพยายามของรัฐบาลไทย ในการควบคุมพื้นที่ หลังจากเหตุการณ์ในปี 2540 หนองหลวงกลับกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทย ความเงียบงันที่ปกคลุมบริเวณนี้ ไม่ได้หมายถึงความสงบ แต่เป็นสัญญาณของการขยายตัวของอิทธิพลกองกำลังชนกลุ่มน้อย รายงานจากแหล่งข่าวชายขอบชี้ให้เห็นว่า แม้จะไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน โรงงานผลิตยาบ้ายังคงตั้งอยู่ในหนองหลวง แต่พื้นที่นี้ได้กลายเป็นจุดพักยาเสพติด ก่อนกระจายเข้าสู่ตลาดในภูมิภาค ฐานทัพของกองกำลังว้าแดง ที่ครั้งหนึ่งตั้งอยู่เพียงฝั่งพม่า บัดนี้ได้ขยายฐานย่อยเข้ามาในพื้นที่หนองหลวง อย่างน้อย 2-3 แห่ง ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า ห้วยน้ำลางที่เคยเป็นเพียงสายน้ำธรรมชาติ บัดนี้กลายเป็นเส้นแบ่งอำนาจที่น่าหวาดกลัว ทหารว้าแดง ได้ประกาศห้ามไม่ให้ชาวบ้านฝั่งไทย เข้าไปในพื้นที่หนองหลวง แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าว จะเป็นดินแดนของไทย ความอึดอัดใจของชาวบ้าน สะท้อนผ่านเรื่องราวของวัวควาย ที่หายไปจากทุ่งหญ้าในหนองหลวง พวกมันเดินข้ามพรมแดน โดยไม่สามารถติดตามกลับคืนได้ ชีวิตของชาวบ้านที่เคยพึ่งพาทรัพยากรในพื้นที่ กลับต้องเผชิญความหวาดกลัว และความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวัน เรื่องราวของหนองหลวงในวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ แต่เป็นคำเตือนถึงความเปราะบางของอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ ความเงียบในพื้นที่ที่ดูเหมือนจะไม่มีความขัดแย้ง กลับสะท้อนถึงความซับซ้อนของอำนาจที่ยังไม่ได้รับการจัดการ รัฐบาลไทยต้องตอบคำถามที่สำคัญ จะปล่อยให้พื้นที่นี้ตกอยู่ในมือของกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อไป หรือจะทวงคืนอำนาจ และความมั่นคงให้แก่แผ่นดินไทย ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ